เพลินพุงวันนี้จะพาไปกินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างอาหารเกาหลีราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท กินหมูสามชั้นไม่อั้น สันคอไม่อั้น และของกินเล่นอีกเพียบ ใครสายเกาหลีห้ามพลาดจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
มาทุกคนวันนี้ผมจะพามากินบุฟเฟ่เกาหลีแน่ๆบอกเลยว่าเป็นบุฟเฟ่เกาหลีที่คุ้มที่สุดตั้งแต่ผมกินมาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรายอาหารนะซึ่งเราสามารถกินหมูสามชั้นเกาหลีได้ไม่อั้นในราคาเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้แหละคือจุดที่ผมกินบ่อยผมมาบ่อยจนได้มารีวิวร้านนี้มาเรามาดูกันว่าของกินจะมีอะไรบอกเลยว่าของกินเล่นเขาเนี่ยเยอะมากคือกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่หมดอ่ะบอกเลยตอนนี้เหมือนเราอยู่โรงแรมไปนะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นบูโกกิก็คือหมูผัดแบบซอสบาร์บีคิวของเกาหลีแล้วก็จะมีโซแซจีมันจะเป็นแบบไส้กรอกผัดซอสแล้วก็จะมีต๊อกบกกีนี่ต๊อกบกกีแบบเน้นๆเลยนะเรากินได้ไม่อั้นนะอันนี้จะเป็นหมูผัดโกชูจังเยอะเยอะเยอะและอันนี้ก็จะเป็นไก่ต้มนะจะเป็นไก่ต้มซีอิ๊วโซนนี้โซนของกินเล่นจุกจุกจิกจิกนะไข่สายกิมจินี่เลยกิมจิตักได้ไม่อั้นนะครับผมและนี่นี่ข้าวกล่องเราสามารถเอาข้าวสวยเอาข้าวผัดกิมจิข้าวหน้าไก่ทอดซอสมาโยได้ในนี้เลยนะคือเขาทำไว้ให้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวทีอันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือของกินเล่นเยอะมากกินจุกกินจิกอ่ะอันนี้เป็นพวกแพนเค้กเกาหลีหรือพิซซ่าเกาหลีจะคล้ายๆกันอันนี้จะเป็นไก่ทอดครับเป็นไก่แบบชุบแป้งทอดมีซอสให้นะครับผมมีและอันนี้หมูชุบแป้งทอดกับผัดวุ้นเส้นเกาหลีบอกเลยหลายๆคนชอบผมก็ชอบเหมือนกันผัดวุ้นเส้นเกาหลีเนี่ยและอันนี้เป็นโซนไก่ทอดครับเป็นไก่ทอดซอสต่างๆที่พูดมาเนี่ยเริ่มต้นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเราสามารถกินได้หมดนี่เลยนะนี่เป็นต๊อกป๊อกทอดนะครับผมแล้วก็จะมีเกี๊ยวซ่าและนี่เป็นของกินเล่นเป็นเฟรนช์ฟรายกับข้าวเกรียบพามาดูทีเด็ดครับนี่คือโซนหมูที่เราสามารถตักได้ไม่อั้นแล้วหมูสามชั้นเขาจะมีหมูสามชั้นหมักมีหมูสามชั้นธรรมดามีหมูสามชั้นรังผึ้งมีคอหมูที่เป็นชิ้นใหญ่อะแบบเรากินเน้นๆอะ feel แบบเราปิ้งเสร็จเราตัดอ่าเดี๋ยวทำให้ดูแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นสไลด์สันคอสไลด์แล้วก็หมูหมักต่างๆแล้วก็พวกผักบอกเลยที่พูดมาเยอะมากและนี่จะเป็นโซนบาร์น้ำทุกคนก็จะมีน้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำหวานต่างๆและนี่สายน้ำอัดลมมีให้เลือกทุกสีจะเอาสีไหนไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกินกันบ้างครับผมมาทุกคนของกินทั้งหมดที่เราสั่งมาและตักมาตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะเหลือเพียงห้าร้อยห้าสิบห้าบาทก็จะมีพวกเนื้อลิปอายเนื้อล่องโคงเสือร้องไห้ซี่โครงหมักแล้วก็เนื้อโหนกบอกเลยว่าเบิ่มๆและมีซีฟู้ดด้วยก็จะมีหอยไม้ไผ่กุ้งหมึกสายบอกเลยว่าเบิ่มๆนะทุกคนของกินเล่นก็เยอะของปิ้งย่างก็เยอะเนื้อก่อนดีกว่านี่ทุกคนเนื้อโหนกเนื้อโหนกดูลายดิดูลายดิเอาโปรเนี้ยห้าร้อยห้าสิบห้ากินได้ไม่อั้นนะไปกันครับ อือหือจัดหนักจัดเต็มเลยนะ อ่า แล้วก็นี่ครับปึ๊บเนื้อริบอาย โอ้ยปิ้งประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ทันเนื้อเนี่ยถ้ามันสุกมากมันจะไม่อร่อยทุกคนปิ้งพอหอมปากหอมคอ โอ้ยสายปิ้งย่างนะบอกเลยแน่ๆนี่คือในใจผมละสายเกาหลีสายปิ้งย่างตากล้องเนี่ยโอ้ร้องกินอย่างเดียวเลย โอ้โห ดูสีเนื้อนั่นสิเนื้อเราห้ามละทิ้งจากการปิ้งเนื้อเดี๋ยวมันจะสุกเกินไปเนื้อล่องโครงเราได้แล้วเนื้อโหนกได้แล้วนี่นะทุกคน เราตัดเป็นชิ้นๆเกาหลีเขาชอบตัด ชิ้นใหญ่ไปป่าวะ <laughs> อืมคลุกๆนิดหน่อย พอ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 เดี๋ยวสุกเกินพักผ่อนหย่อนใจกันมาน้ำจิ้มที่เราตักมาเนี่ยคือโซนน้ำจิ้มเนี่ยเขาเยอะมากเยอะแบบเยอะจนไม่รู้ว่าต้องตักอะไรยังไงมาเอานี้ชิมก่อนนี่เป็นเนื้อร่องซี่โครงนะครับผม กับซอสของทางร้าน อือกลิ่นเนื้อหอมมากแล้วซอสเนี่ยมันเป็นแบบกลิ่นอายเกาหลีเป็นเหมือนซอสซุกี้กลิ่นอายเกาหลีอ่ะนี่เลยเสือร้องไห้ใครไม่ร้องเสือร้องนะครับผม โอ้ยเน้นๆว่ะไป อืมเสือร้องไห้นุ่มมากและกลิ่นหอมเนื้อกำลังดีเลยเสือร้องไห้ทีเด็ดมันแบบนุ่มๆและชิ้นเขาหนาๆแต่แบบนุ่มอยู่นะมานี้เนื้อหนอกเราจิ้มซีฟู้ดแล้วกันเอาเนื้อจิ้มซีฟู้ดใครพากินเนี่ย ต้องลองดูเผื่อเปิดประสบการณ์ใหม่นะ อืมซีฟู้ดที่นี่เขาอร่อยอ่ะเป็นแนวเปรี้ยวและหวานซึ่งสายผมกินอยู่แล้วไงเปรี้ยวหวานและเนื้อโหนกมันเขาหอมมากดูมันแทรกของเนื้อโหนก เห็นไหมนุ่มมากนุ่มมาก โอ้ย สายเกาหลีสายเกาหลีไปครับ อืมอืมใครสายเนื้อเนี่ยชอบแน่นอนอ้าวนี่นี่นี่ปิ้งพวกซีฟู้ดทั้งหลายครับผมมีแต่อันน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคนหมึกสายน่ากินมากหอยเชลล์หอยไม้ไผ่เนี่ยเอาจริงๆป่ะผมรู้สึกว่ามันคือหอยหลอดนี่แหละแต่เขาอาจจะเขียนว่าหอยไม้ไผ่ต้องมาลองชิมดูเป็นยังไงระหว่างที่รอซีฟู้ดครับผมนี่ไข่ตุ๋นตอนเขามาเสิร์ฟในหม้อไฟเดือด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 เลยน่ากินมากตอนนี้มันก็จะหดๆหน่อยแต่ยังน่ากินอยู่ดูควันดูควันดูควันแล้วกลิ่นหอมมากเลยอะไปครับ อืมไข่ตุ๋นหม้อไฟโอ้โหคือเขาอาจจะเป็นไข่ตุ๋นธรรมดาไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะแต่รสชาติอร่อยมากคือน้ำซุปเขาหอมมากแล้วตัวไข่ตุ๋นนะมันมีความแบบนุ่มๆอาจจะไม่ได้ละมุนมากด้วยความที่เขามาในหม้อไฟมันจะแบบสุกเรื่อยๆไงเด็กๆชอบแน่นอนทุกคนแต่ผมมาชอบพอเป็นหม้อไฟอ่ะขอบมันจะมีความเกรียมเว้ย เห็นไหมแล้วดูควันเนี่ยโอ้โห ผมอยากไปเกาหลีเลยในระหว่างที่เรารอซีฟู้ดมันเย็นนะเราเนื้อลงดีกว่าเนื้อลิปอายทุกคน อ่า แล้วก็จะมีซี่โครงหมักซอสดำ ให้ดูสี โอ้ยและอันนี้ครับผมหมูสามชั้นรวงผึ้ง นี่ ลงไปนะครับผมเอาลงให้หมดเลยไหมอันนี้เป็นสันคอทุกคน เอาละแล้วทิ้งไว้ก่อนนะเพราะมันอีกสักพักหนึ่งเรามากินซีฟู้ดกันดีกว่าหมึกสายนี่ซันนักจีเป็นไงจำชื่อได้ด้วยมั่วหรือเปล่าไม่รู้ผิดถูกไงขออภัยนะครับผมเป็นหมึกที่เราสามารถกินแบบหมึกโวยวายได้ แต่นี้ไม่โวยวายเลยทั้งนั้นหมึกสายน้ำจิ้มซีฟู้ด อืมด้วยตัวหมึกสายเขามีความอร่อยในตัวอยู่แล้วถ้าใครชอบกินหนวดปลาหมึกอ่ะมันจะเป็นแบบ feel อย่างเงี้ยมันจะอร่อยเว้ยมันจะกึบกับกึบกับตัวหนึ่งเดี๋ยวไม่เชื่อ อืมแล้วเราย่างแบบเกรียมๆนิดๆนะ อืมหมึกสายดีมากพูดเหมือนอวยร้านเขานะต้องบอกเนี้ยผมเป็นแฟนคลับร้านนี้แบบตัวยงเลยผมรู้สึกว่าราคาสองเก้าเก้าอ่ะแล้วได้กินอย่างนี้แล้วอ่ะได้กินพวกหมูเกาหลีหรือของกินเล่นอ่ะส่วนตัวผมรู้สึกว่าโคตรคุ้มอ่ะหรือวันไหนอยากกินเนื้อซีฟู้ดเนี่ยโปรห้าร้อยห้าสิบห้าโอ้โหคุ้มสุดๆแล้วทุกคนหอยเชลล์หอยเชลล์ อืม หอยเชลล์ดีสดดีและอันนี้ หอยไม้ไผ่ที่เขาพูดถึงลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ อืม อุ้ยดีมันก็คือหอยหลอดแหละแต่ไม่ค่อยเค็มมากเนื้อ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 ลืมลืมลืม ลืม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  มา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 เนื้อลิปอายที่เราย่างเอาไว้ครับผมจิ้มกับน้ำจิ้มงาอื บอกเลยหอมมาก อืมเนื้อลิปอายหอมมากมันมีความหอมความละมุนได้เคี้ยวนิดๆแต่ไม่ได้เหนียวนะไม่ได้ถึงขั้นเหนียวแต่ได้เคี้ยวนิดๆว่าอันนี้ผมน่าจะทำสุกไปถ้าปิ้งเร็วกว่านี้หน่อยนี่ perfect เลยแต่อันนี้ถือว่าดีแล้วเนื้อมันแบบ ได้เคี้ยวกำลังสนุกเลยโอ้โหแล้วดูเยอะอืมโอ้ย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  โอ้โหลิปอายดีอันนี้เป็นซี่โครงหมักซอสดำเราจิ้มกับซอสโคชูจังซอสโคชูจังเขามีหลายแบบนะนี่ผมตักมาเป็นแบบเผ็ดกับแบบเค็มอันนี้แบบเผ็ดนะ นุ่มมากเนื้อซี่โครงดีมากและและและกุ้งตะกี้ที่เราปิ้งเอาไว้ครับผมกุ้งเขาอาจจะตัวไม่ได้ใหญ่มากนะแต่เราก็กินไม่อั้นเรากินไปเลยสิบยี่สิบตัวนะ อืมอืมหุย กุ้งดีไม่มีกลิ่นคาวสดแน่นอนกุ้งแล้วต่อที่หอยครับ นี่อันนี้เป็นหอยแมงภู่ น่ากินอยู่ อืมอาหารทะเลสดก็คือจบแล้วทุกคนดีมากนี่นี่นี่หมูหมูหมูเราแอบปิ้งหมูไว้มาดูมาดู อืม โอ้โห สายเด็กอ้วน อืม ตาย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  ใครไม่ตายผมตาย ว้าววิโหทุกคนให้ดูเห็นหนังว่าจะเป็นหมูกรอบแล้วนิดเดียวอะเตาเขาแรงจนแบบจะเป็นหมูกรอบได้มันจะมีความแบบกรอบข้างบนนุ่มข้างล่างนี่เป็นยังไงผมเห็นเวลาดูหนังเกาหลีเขาชอบตัดอะ มันตัดตัดตัดงี้ นี่อุ้ยกรอบว่ะหนังกรอบว่ะตัดอย่างงี้ใช่ไหม ตัดแล้วเขาก็คลุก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  นี่น่ากินไหมน่ากินไหมแล้วเวลาผมดูหนังเกาหลีอ่ะผมเห็นเวลาเขากินเว้ยเขาจะเอาผักมาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็หมูเป็นหมูสามชั้น ใส่ไปอย่างนี้แต่ผมขอเบิ้ลสองชิ้นเลย นี่และมีซอสโคชูจัง ใส่เข้าไป เราห่อเป็นแหนมเนืองเลยอ่ะจริงๆผมเห็นแบบเขาจะเอาตะเกียบแบบยัดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ต้องเอาผักไว้ปากก่อนแล้วหมู
อ๋อคือเราต้องเอาผักไว้ในปากก่อนแล้วยัดนี่อันนี้ห่อเป็นแหนมเนืองไปก่อนแล้วกัน อืมหมูร้อน อุ้ยอร่อยหมูสามชั้นดีมากหนังกรอบเป็นหมูกรอบแล้วตอนนี้เหมือนเรากินหมูกรอบเลยกรอบกว่าร้านหมูกรอบบางร้านอีกคือเราต้องอย่างนี้เหรอเราเอาหมูจิ้มซอสโคชูจังแล้วก็ อืมเหมือนกับตะกี้แหละ <laughs> แล้วมันได้ feel มันอีกรสชาติหนึ่งมันไม่ได้แค่เราเอาหมูไปจิ้มโคชูจังแล้วกินอ่ะแต่มันมีความผักมันแบบมาช่วยเติมน้ำอ่ะอุ้ยปกติผมก็ไม่กินว่าอย่างเงี้ยเฮ้ยดีโอ้โหแล้วซอสโคชูจังเขาข้นอ่ะอร่อยมากเลยจิ้มโคชูจังแล้วก็ อืมผมรู้แล้วทำไมคนเกาหลีชอบกินอร่อยมาก ดีในระหว่างที่เรารอหมูเราปิ้งเรากินของกินเล่นบ้างต๊อกป๊อกทอดเออสายแบบสายแป้งสายต๊อกป๊อกนะ อร่อยของกินเล่นเขาคืออร่อยนะทุกคนเยอะด้วยบางคนอาจจะไม่อยากมากินปิ้งย่างมากินของกินเล่นก็ได้นะผมร้อยเก้าเก้ากินได้หมดไม่อั้นด้วยเออแล้วเขาเติมตลอดนะเกี๊ยวด้วยเกี๊ยวซ่า เป็นเกี๊ยวทอดเกาหลีนะ อืม อุ้ย ดีกินโคตรต๊อกป๊อก อืมไม่จบนี่คือไก่ทอดเกาหลีรวมอยู่ในนี้แล้วนะร้อยเก้าเก้าจริงๆยังมีข้าวผัดมีโอ้สารพัดอะจริงๆให้กินทั้งวันอะไม่หมดอะเอ้าแต่ดูไก่ทอดเขาแบบทอดได้ฟูมากสวยมากดูดิสักหน่อยละกัน อืมดี very good นี่สาวเกาหลี
นี่
หมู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  เฮ้ยอยากยัดเหรออยากยัด
เห็นเธอทำแล้วอยากทำบ้าง
อ่าลองดู
ทำไงอ่ะ
เออยัดไปเออเฮ้ย
อืมมันฟินกว่าการแล้วมันนั่งห่อนั่งอะไรอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยฟินดิร้านเกาหลีขนาดนี้แล้วโกชูจังเท่านั้น อืมขอลองซีฟู้ดดูหน่อยแล้วกัน
เออ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นครีมเลยอ่ะ
เออใช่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 
เออ
อืมหอยแมงภู่ตัวใหญ่มาก
ไปครับ โหจี๊ดจ๊าดอยู่นะรสชาติที่กินเลยอ่ะชอบเอานี่นะ
เฮ้ยสองตัวเลยว่ะหมึกสาย
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล อืม เอาเข้าปากยังไงก่อน
เออ
อืม
และใครที่สนใจอยากมาลองกิน Nene บาร์บีคิวบุฟเฟ่อาหารเกาหลีเนี่ยก็สามารถมานะครับตอนนี้เขามีสามสาขานะตอนนี้ผมอยู่สาขาบางกะปิแล้วเขายังมีสาขาพระรามเก้าแล้วก็พระรามสี่ใครที่สนใจสามารถไปติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันโหจัดการอีกเยอะเลยยังมีหมูยังมีอะไรอีกเพียบเลยนะแต่นี่ combo set ผมอยากลองกินดูเป็นผักใช่ไหมแล้วก็หมูเนี่ยเป็นสามหมูสี่หมูเลยอันนี้เป็นหมูสามชั้นซอสอันนี้เป็น หมูสามชั้นเป็นชิ้นอันนี้เป็นสันคอ ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็มีพริกสักเล็กน้อยกระเทียมสองตอนเลยแล้วเราก็ใส่ซอสโคชูจังลงไป นี่โอ้โห เป็นแบบคอมโบไปครับหมูห่อเป็นเมี่ยงอีกแล้วโอ้ย อือ อร่อยว่ะ โคตรดีมานะมาเหอะชวนกันมาชวนเพื่อนชวนพี่ชวนพ่อชวนน้องมาเออมากันเถอะแถมเพลงเพราะด้วยเออตอนนี้ติดลิขสิทธิ์แล้วเพลงเกาหลีอะ <laughs>